สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4M Channel นะครับ วันนี้ผมจะพาไปดูตัวเกมเปิดใหม่อย่าง Ragnarok Libre ครับ ที่เราสามารถเล่นได้ทั้งบนเว็บเบราว์เซอร์แล้วก็บน LINE นะครับ ตัวเกมนี้เนี่ยจะเป็นแนว Idle MMO RPG ครับ จากค่าย Dynlab นั่นเอง ซึ่งทุกคนเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวเกมสไตล์นี้เนี่ยเป็นอะไรที่เล่นง่ายมากๆ แล้วก็มาในรูปแบบของเกมในตำนานอย่าง Ragnarok ครับ ถึงจะเป็นแนว Idle แต่ระบบต่างๆ ภายในเกมนี้นะครับมีเยอะไม่น่าเบื่อเลย ผมชอบจริงๆนะครับที่เกมนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะออฟไลน์ไปแล้ว แต่ว่าตัวละครของเราเนี่ยมันก็ยังฟาร์มอยู่ ซึ่งผมคิดว่าคนที่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มทั้งวันเนี่ยน่าจะชอบเกมนี้มากๆเลย ในเรื่องของอาชีพนะครับก็มีให้เราเลือกเล่นหลากหลายนะครับตั้งแต่2-1นะครับไปยัน2-2เลย แล้วก็ตอนที่เราสร้างตัวละครเนี่ยมี preview อาชีพด้วยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่จริงๆเนี่ยก็สามารถกดเข้ามาดูนะครับแล้วก็อ่าน preview สั้นๆสำหรับอาชีพต่างๆ ได้นั่นเองครับอย่างตอนนี้เนี่ยผมก็เล่นเป็น Assassin นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น Rogue ทีหลังนั่นเองครับ ระบบการพัฒนาตัวละครเนี่ยก็ยังคงความคลาสสิกเอาไว้นะครับ การอัพ status เนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าค่า Strength AGI Vit Int Dex แล้วก็ Luck เนี่ยคืออะไร เราสามารถกดตรงรูปอะไรเอ่ยในหน้าอัพ status ได้นะครับ เพื่ออ่านว่าในแต่ละค่าเนี่ยบวกอะไร อย่างผมเนี่ยเป็นคลาสโจรหรือว่าจะเปลี่ยนเป็น Assassin เนี่ยต้องการความเร็วในการโจมตี ผมก็จะเน้นไปที่ AGI เลยนะครับ เพราะว่าตัวผมเนี่ยก็จะมีการโจมตีที่มี passive นะครับแบบว่า Double Attack นั่นเองนะครับสำหรับอาชีพโจรดังนั้นนะครับผมก็เลยไปเน้นที่ DPS นะครับก็เลยอัพโจมตีไว้นั่นเองครับจะสังเกตได้ว่าตัวละครของเราเนี่ยมันจะโจมตีแบบอัตโนมัติเลยใช่ไหมแล้วเราเนี่ยก็สามารถ set skill ของเราได้นะครับว่าเราเนี่ยอยากจะให้ skill ที่มัน active เองเนี่ยนะครับเราก็สามารถตั้ง skill ลงมาในช่องตรงนี้ได้เลยนะครับแต่ว่าตัวผมคลาสของผมเนี่ยนะครับผมไม่อยากให้มันใช้ skill เป็นการโจมตีธรรมดาล้วนๆโดย skill passive นะครับอย่าง skill Double Attack ก็ไม่ต้องลากลงมานะครับซึ่งผมเนี่ยก็จะเก็บ skill point เอาไว้อัพในคลาสต่อไปนะครับผมถึงแม้ว่าตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว idle นะครับแต่เราก็ยังสามารถหาคนเข้ามาร่วมปาร์ตี้ได้นะครับเพื่อที่เราจะได้ฟาร์มเร็วขึ้นฆ่าบอสเร็วขึ้นนั่นเองนะครับอย่างนี้เนี่ยบอสเกิดแล้วใช่ไหมผมจะเดินมาที่บอสนะครับแล้วก็กดรวมตัวนะครับจากนั้นเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะมารวมอยู่ที่เดียวกัน วิธีหาคนเข้าปาร์ตี้นะครับทางด้านล่างซ้ายเนี่ยเรากดจิ้มที่ดิวดูชิสีฟ้านะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหน้าการแชร์ตัวละครนะครับเราสามารถเอาคนเข้าออกปาร์ตี้ได้นะครับอย่างผมเนี่ยจะเอาคนที่ออกปาร์ตี้นะครับตัวนี้มันก็จะเป็นช่องว่างเรากดติ๊กบวกเราก็สามารถหานักผจญภัยคนอื่นเนี่ยเข้าร่วมปาร์ตี้ของเราได้เลยดู BP นะครับใครเก่งเอาเข้ามา หรือว่าเอาคนจากกิลด์หรือว่าเพื่อนของเราเองก็ได้นะครับก็กดจิ้มได้เลย แล้วก็กดรับการแชร์นะครับหรือว่าจะกดติดตั้งอัตโนมัติก็ได้ แต่ว่าการที่เราจะเอาคนอื่นเข้าปาร์ตี้เนี่ยมันก็จะมีเวลาจำกัดนะครับแต่ว่าเราสามารถชาร์จเวลาเพิ่มเติมได้จากตรงนี้เลยนะครับเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมลงทะเบียนการแชร์ด้วยนะครับมากดติ๊กถูกตรงนี้นะครับเมื่อเราออฟไลน์นะครับมันก็จะเป็นการแชร์ตัวละครอัตโนมัติครับสำหรับใครที่เล่นแล้วไม่รู้ว่าตัวละครของเราเนี่ยจะพัฒนาอะไรยังไงเนี่ยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะมี quest เพื่อให้เราเนี่ยพัฒนาตัวละครอยู่เสมอแล้วก็ สอนให้เราเล่นไปทีละนิดทีละนิดด้วยนะครับทางด้านล่างซ้ายเนี่ยมันจะมี quest บอกว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรนะครับ อย่างนี้ฝึก craft นะครับ craft ของ 2 ชิ้นนะครับ เห็นไหมตัวเกมจะบอกแล้วว่าเฮ้ยเรามีระบบ craft ของด้วยนะเมื่อทำเสร็จแล้วเนี่ยก็กดรับของได้ปกติเลยรางวัลของ quest เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นEXP ทั้ง base แล้วก็ job แล้วก็อาจจะมีของนิดๆหน่อยให้มานะครับซึ่งเมื่อกี้ตัวเกมบอกว่ามีระบบ craft ด้วยใช่ไหมคุณผู้ชมเห็นแล้วว่าด้านล่างเนี่ยมันมีระบบ craft นะครับซึ่งเราสามารถ craft นะครับอาวุธชุดอุปกรณ์ได้หมดเลยนะครับอย่างตัวผมเนี่ยมันจะใช้ dagger ใช่ไหมแรกๆเนี่ยมันก็จะยังไม่มีเอฟเฟกอะไร เราจะต้องหาวัตถุดิบแล้วก็ craft ขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจนไปถึง วัตถุดิบระดับสุดท้ายหรือว่าระดับสีทองเนี่ยตัวพวกนี้มันก็จะมีเอฟเฟกเพิ่มเติมแล้วนั่นเองครับผมอย่างธนูสาย curse นะครับธนูสาย skill อะไรประมาณนี้นั่นเองครับเรามาดูระบบอื่นๆกันบ้างนะครับกดที่เมนูนะครับแล้วก็มาที่ dungeon ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับจะมีเป็น Zeny Dungeon EXP Dungeon นะครับผมแล้วก็ Airship Assault Space Infinite นะครับผมหอร้อยชั้นอะไรพวกนี้ก็มีเหมือนกันนะครับหรือจะเป็นระบบกิลนะครับกิลวง guild war เนี่ยอันนี้ก็มีเช่นเดียวกันแลกเปลี่ยนเนี่ยอันนี้ก็มีนะครับตั้งตลาดค้าขายซื้อขายนะครับมีหมดเลยจนกระทั่งระบบ PVP เนี่ยก็มีแต่ว่าของผมเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับจะมีก็มีแต่ไอตัว Duel ตัวนี้นั่นเองครับแล้วก็การผจญภัยของเราเนี่ยไม่ว่าเราจะไปต่อสู้กับ monster ตัวไหนการได้ของอะไรมาการ craft อะไรมาเนี่ยเราก็สามารถมาที่สมุดภาพนะครับแล้วก็นำมาปลดล็อกตรงนี้ได้นะครับเมื่อปลดล็อกแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะสามารถได้ status นะครับตามเลเวลของการฝากของหรือว่าตามสมุดภาพของเราเลยนะครับยิ่งเราเก็บสะสมเยอะนะครับผจญภัยเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่งมีค่า stat ที่มันมากขึ้นนะครับแล้วก็ในช่วงนี้นะครับตัวเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะครับที่แจกของฟรีให้ผู้เล่นเยอะมากๆเลยนะครับกดที่กิจกรรมทางด้านขวาบนนะครับในหน้ากิจกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นของที่แบบแจกฟรีเลยนะเทศกาลเหรียญโปลิงดีแลบนะครับตัวนี้เราแค่ฆ่า monster นะครับนี้300ตัวเคลียร์ Zeny Dungeon นะครับก็จะได้รับของรางวัลแล้วนะครับแล้วก็อันนี้เห็นไหมล่า monster 5,000 ตัวได้รับของได้รับแมวด้วยเยอะมากๆเลยนะครับที่เราแบบได้รับฟรีๆนะแล้วก็จะมีรางวัลต้นไม้นะครับอันนี้จะได้เป็น เหรียญนะครับหรือว่าเหรียญแมวแบบฟรีๆเลยเพียงแค่เรามาเล่นมาออนไลน์นะครับตัวนี้เราสามารถนำไป reset skill reset status หรือว่าไปซื้อเหรียญกาชาได้ด้วยแล้วก็รับ Zeny ฟรีวัตถุดิบฟรีเพียงแค่เราออนไลน์นะครับในหน้าของร้านค้าเนี่ยก็จะมีการขายของนะครับอันนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าที่สำคัญเลยนะครับมีของแจกฟรีให้เราเคลมได้รับทุกวันเลยไม่ว่าจะเป็นการสุ่มการ์ดการรับของนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งเอาเหรียญแมวที่เราเอาฟรีๆมาเมื่อกี้นำมาซื้อเหรียญกาชาตรงนี้ได้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับที่ผมอยากให้ทุกคนแบบไม่พลาดเลยก็คือ Pass DLab ตัวนี้มี AirDrop ด้วยเพียงแค่เราสะสมนะครับ 10,000 DLab Point จากตัว DLab Pass ตัวนี้นะครับตรงนี้เก็บสะสมยังไงนะครับเมื่อเราซื้อตัวนี้แล้วนะครับ23 เหรียญนะครับ USD เราทำ quest ในตัวเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นการท้า PVP ฆ่า monster craft item สิ่งที่เราจะต้องทำในเกมอยู่แล้วนะครับเราจะได้ DLab Point มา เรามี DLab Point เท่าไหร่นะครับเราก็จะได้รับของตรงนี้ตามไปด้วย มันดีมากๆเลยใช่ไหมครับทุกคนนอกจากนี้เนี่ยเมื่อเราเก็บสะสมครบ 10,000 แล้วเนี่ยเราก็จะได้รับ 2,000 เหรียญ DLab ด้วยโอ้โหเยอะมากโคตรคุ้มนะฮะผมแนะนำเลยนะใครจะเล่นตัวนี้แนะนำว่าให้ซื้อไว้ด้วยนะครับแล้วก็ในซีซั่นแรกของ Ragnarok Libre นะครับก็จะมีกิจกรรม Seasonal Airdrop นะครับแจกถึง 30 ล้านเหรียญโทเค็น DLab เลยนะครับกิจกรรมเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 11 นะครับเดือนสิงหาคมจนถึงวันที่ 6 ตุลาคมนะครับซื้อของรางวัลเนี่ยก็จะแจกง่ายๆเลยสำหรับคนที่ติด top รางวัล leaderboard นะครับคิดเป็น 90% แล้วก็เหรียญ Polling Coin 10%นะครับซึ่งเหรียญ Polling Coin เนี่ยเราก็สามารถหาในเกมจากพวกกิจกรรมอีเวนต์ต่างๆ หรือว่าพวก part ที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับปิดท้ายไปด้วยการแจกโค้ดจากช่องผมแบบ Exclusive เลยนะครับเพียงแค่คุณมาตรงเมนูนะครับการตั้งค่า จากนั้นเนี่ยก็กดลงทะเบียนคูปองนะครับมันจะขึ้นหน้า Event d l a b ตรงนี้มานะครับเป็นการแลกคูปอง ตัวนี้จะให้เราใส่ Membership Number นะครับ Membership Number เนี่ยเราเอาจากตรงนี้ได้เลยนะครับหมายเลขสมาชิกกด Copy มาเลย จากนั้นเนี่ยก็กดวางตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ชื่อว่า 4EM จากนั้นเนี่ยก็กด Enter คูปองโค้ดได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้เราก็จะได้รับโค้ดไปที่ Mailbox แล้วนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัว Ragnarok Libre นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงความคลาสสิกความน่ารักของตัว Ragnarok ไว้อยู่นะครับ แล้วก็เพิ่มมาด้วยความ Idle นะครับ MMORPG สไตล์เกมแบบนี้เป็นอะไรที่เล่นง่ายอยู่แล้วนะครับออฟไลน์ก็เล่นได้นะครับ มีกิจกรรมแจกของดีๆด้วยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยอันนี้ผมเน้นย้ำอีกทีไอตัว pass DLab เนี่ยมันดีจริงๆเลยนะครับผมเราเล่นทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมเราได้ 10,000 แต้มนะครับตัว pass DLab เราก็สามารถได้รับ AirDrop ด้วยแล้วนั่นเองครับเอาละครับใครที่อยากจะดาวน์โหลดมาเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในตัวเกมนะครับ Ragnarok Libre อย่าลืม add เพื่อนมาเล่นด้วยกันด้วยนะครับผมเจอกันในเกมครับวันนี้สวัสดีครับ